รอเครื่องสำรองที่ จะเริ่ม
มันมีสองตัว อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ
ฉันจะคอยแคปภาพ
โอ้ยแล้วกล้องมันเป็นไรเนี่ย กล้องกาก
ฉันจะคอยแคปภาพดู
กล้องเจ็ด กล้องเจ็ด กล้องแปด มันมากล้องเจ็ด กล้องแปดไอ้
อ้าวกดผิดขอโทษ
ก็ทำไมอ่ะก็ทำไมอ่ะ
กด
ยังยังยัง
เอ๊ะเขาเผลอกดปิดประตู
เฮ้ยกล้องเจ็ด เนียวเนียวเนียวเตรียมตัวเตรียมตัว เขาบอกปิดคือปิดนะ
เห็นเขาเผลอปิดมันตุ่มแดงอยู่น่ะ
หรือไม่เป็นไรฝั่งเองยังไม่มา นิ้วนิ้วปิดปิดปิด ได้ไหมได้ไหม
ครับกดครับ
ได้ไหม ไปแล้วมั้ง โอ้ยกล้องแปดยังอยู่
พร้อมแล้ว
โอเคมา
สีสีสีเขียวมาแล้ว
หืม
มันแปลกๆนะ
เฮ้ยกิดฟังเองฟังเองอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เอากดไปแล้วเอ้ยกดไปแล้วเอาเอาเอ็งเรียก
ไม่เขาบอกว่ามันมากินมัน ลาก่อนนะจ๊ะ
เอ้า ไม่ตาย
กดปิดได้ยังสีเขียวแล้ว
กดปิดเลย
ไปขอโทษครับ
อ่ะ
โอ้ดูดูปากมันโคตรยาวไอ้เหี้ย
ยิ้มกระชากใจ
ฮะคนไร้ความสามารถจับคุณได้
อ้าวอะไรวะเนี่ย รีไว้ใหม่
อ๋อมันมี
ตีไว้ไป
อ๋อมันมันคืออันนั้น
รีไว้ใหม่เลย
เอ็งเรียกชื่อเขา
ผู้บุกรุกกับ ผู้บุกรุกกับคนไร้ความสามารถ
เอ็งเรียกชื่อเขา
เออ เอ้ย เองต้องฟังดีๆ
อ๋อขอโทษขอ
เขาอันนี้เรียกถ้าเขาเรียกชื่อเองแปลว่ามันแบบมามาแล้ว
กิจกับนิวอะเรียกง่ายๆ
ผิดแสดงว่ามันเริ่มมาใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าปิดก็คือปิด
เฮ้ย กล้องหก กล้องหก
รีไวฟรีเฉยเลย
กล้องหกกับกล้องสอง กล้องหกกับกล้องสองนะจ๊ะ อย่ามามองหน้ากันแบบนี้ได้ไหม เฮ้ นายอยู่ไหน เอ้ยกล้องอะไรนี่กล้องเจ็ด เจ็ดยับเอ้ยกล้องเจ็ดกล้องแปด
ต่อมามากองเก้าแน่กองเก้า กองสามตัว
ไม่เองกล้องสี
เอากล้องอะไร
อ๋อใช้กล้องสี่ใช่ไหม
ไม่เองอย่าเพิ่งกดมันจะมายืนสักพักแล้วมันค่อยวิ่ง ถ้าเขาบอกปิดก็ค่อยปิด เฮ้ยกล้องซ่าแท้ คิดว่าซ่ามากเหรอ เฮ้ย กีดกีดเตรียมตัว
อือฮึ
เตรียมตัวนะเตรียมตัว เตรียมตัว
เก็ต
ปิดปิดปิด
โดนโดนแหละ ตัวตัว
โอ้กล้องห้าอุ้ยเอ้า
ตัว เอ้า
เอา
ก็ตูไง
เอา
ห้องตัว
ไม่ห้องอีกมันยังไม่มาเลย อะไรนี่
อะไรเนี่ย
มันมาได้ยังไง
ฮะอ๋ออ๋อคนคนไร้ความสามารถของของกินเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของอิง
ของเอง ของฉันเป็นผู้บุกรุก
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก
ปิดไวไปเหรอ
ไม่รู้
Yes
เขาไม่รู้ I don't know เราเกิดมาอีกแล้ว
I don't care.
โอ้ย
แล้ววันนี้เราจะปิดได้ไงนี่
ยืนจ้องเลยมั้ง
ยืนจ้องหนา
Hello Hello Hello
เฮ้ยกล้องกระพริบจังเลย
กล่องมือเรา
กล้องกากจริงๆ อุ้ยห้องหกมายิ้มอะไรแถวนี้ หกกับสอง มองเธอนะ โหแล้วดูฟันมัน ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เอ้ยมันไปไหน กล้องก็อะไรสนานน้ำโน่หนูหนู มาเจ็ดแล้ว
เจ็ดกับแปด
อ้าวเฮ้ย
เจ็ดกับ
ให้เขากับนิวปิดพร้อมกัน
เจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดเจ็ดเจ็ดกับแปด ไปดู
เดี๋ยวมันกระซิบข้างหู
ไปดูของคนไปดูของกิบกับของฉันอะ
มันก็ยังอยู่
ตายละ
โอ้ยกล้องซ่าที่นี่ อ้าว
กิดอะ ยังยัง
กิดกิดมาแล้วอย่าเพิ่งกดนะ
เก็บอะ เดี๋ยวเพิ่งก่อน ต้องรอให้มันเดินเดินมาซัฟเฟอร์มาเท่านี้
ปิด
ปิด
ปิด ถ้ายังอันนี้นะก็ไม่เล่นละ ถ้ายังตายอีกก็ไม่เล่นแล้วนะ เอ้า
อ้าว
เขาปิดไวไป
เกมกาก
เอาใหม่ถ้าเองบอกให้เขาปิดแล้วเขาจะรอสักสองสามวิ
ไม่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 ต้องเดี๋ยวเขาเขารู้แล้ว ว่าต้องทำยังไง
ฮะ ไอ้เองมี
กรอก
มาเอาจริงละครั้งนี้ เราน่าจะต้องรอให้มัน แปลกๆนะเกมนี้มันเกรียน เกมมันเกรียน กล้องอะไรวะเนี่ย
คนโดนมองมองมองหน้าเสร็จแล้วผมใจเกเรเลย
นิว
ส่วนใหญ่ทำไมมันชอบมาห้องกิจนี้
ไม่รู้ให้นิวมาฟังของเขาไหมล่ะ
อ่ะไม่เอาคลิก
อ่ะไม่ต้อง ถ้าครั้งนี้เรายังไม่ผ่านก็
เอาด่านใหม่แค่นั้น
<laughs> ใช่
ถูกต้องแล้ว
ต่อไปก็เป็นด่านของลุงปาทานแล้วพี่
ได้
โอ้ยแค่นี้มึงยังไม่รอดเลยนิว
เราก็ของเราเรื่อยๆ
อุ้ยไฟช็อต
ไฟช็อตใคร
เจ็ดแปดนี่
เจ็ดแปดแล้วไปห้องกิจ
มองทำไม กรุณาอย่ามองผม
แม่งปากโคตรยาวแม่งคนไร้ความสามารถแม่งปากโคตรยาวชิบหาย
และความสามารถด้านไขมันอะปากยาวขนาดนั้น
อืม อืม นิวเตรียมตัวนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อืม
อย่าพึ่ง กด
จะได้ไหม
ผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่าน
โอเคแปลว่าเราต้องรอให้มันแบบเดินผ่านกล้องก่อน ถึงจะกดได้
ได้ได้ได้
ไอตัวกิจมันก็ยังอยู่ที่กล้องแปดเอ้ย
โอ๊ย แล้วเราก็กด
กิจเตรียมตัวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะได้คิดไอ้กดดีๆนะ
อย่าไปฟังนิว
มาแล้วมา
กด ดูมันหัวที่นิว เผื่อมันมาทางหัว โอเคได้ โอเคแปลว่าวิธีนี้ได้ผล
แล้วต้องหัวปิดยังไง
ไม่รู้มันน่าจะมันยังไม่มามั้ง อาจจะต้องรอสักพักกว่าตรงหัวจะปิดได้
เอ้ยเดี๋ยวมันมีสวิตช์ไฟปิดอยู่นี่หว่า
โอเคกิจ
เฮ้ย
ตัวทางเองมันเดินกลับไปแล้ว
โอเค
มันน่า
จะบอกนะว่าตรงไฟสวิตช์ไฟคือปิดปิดปิดไม่ให้ให้เห็นพวกเรา
ไหนสวิตช์ไฟตรงไหน
ตรงนี้
อันนั้นปิดไฟ
ไม่ใช่
คอยดูว่าเจนอย่าให้ความ
อ๋อ
โง่ของนิวมารบกวนนี่
มันมีคำว่าสวิตช์ไฟอยู่กิจ
เอ๊ะ
อย่าเถียง
โอ้ยกล้องซ่าเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้คือทางไหนอันนี้คือในท่อหรือเปล่า
ใช่
ได้ดู
อ๋อแปลว่าเขาต้องดูตรงท่อด้วยเหรอ อ๋อก็คือถ้ามันมาตรงท่อก็
ก็คือปิดไฟ
อ๋อ
ปิดไฟบ้านเองอะปิดประตู
ปิดไฟ
ข้างบนมันปิดไม่ได้ มันน่าจะต้องปิดไฟโอ้ยกล้องก็ซ่าจัง
งั้นนิวรับหน้าที่ปิดไฟไปเพราะนิวอยู่ใกล้สุด
อือหืออือหือ
โอ้โหเก๋
กล้องก็ซ่าจัง แล้วมันหายไปไหนอะ
เก๋มันก็เก๋
โอเคมันอยู่
แต่ไม่คนอื่นอีก
อยู่ อยู่กล้องสองกับกล้องหกนะจ๊ะ ก็คือถ้ามันปีนหลังคามาแล้วน่าจะ
มีเวลาแล้วเราจะผ่านเอง
เอ้าใครพูดอะไร
เราพร้อม
ใครมันโทรอะไรมาหา ไม่มันยังไม่มาเองอยู่ที่เดิมก่อน
ได้ยินว่ามาใช่ไหม
ใครมันบ่นอะไรน่ะ นั่นแล้วกล้องมันซ่าดีจังเลย
หาย หายไปแล้ว
กล้องก็ซ่าจัด เอ้ย
กล้องเก้า
กล้องแปด แปดกับเจ็ด คอยาวมาเลยนิวเอ็งดู
เอ๊ะต้องดูกล้องเก้าด้วย
กล้องมันมีอยู่สองตัว
ก็ใช่ไงก็ต้องดูกล้องเก้าด้วย
ยังดูไม่ได้ เฮ้ย
หาย
ตัวนิวมันหายไปละ โอ้ย อย่าบอกนะ
ทำไม
อย่าทำอย่างนี้
ทำไม
มันจะมาพร้อมกัน
อ้าวเหรอ
อย่าเล่นนี้อย่าเล่นนี้ ปิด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  โอเคทางนิ้วไม่มา บนท่อก็ยังไม่มา โอ้โห ซีเรียส ซีเรียสมาก เอาอีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งมันน่าจะยังไม่บุกมาโอเคตัวกีดกลับแล้ว กล้องก็หยุดซ่าหน่อยได้ไหม
อ๋อตรงตรง
นี่
โอเค
ตรงเขาตัวเองอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เราอัจฉริยะแบบเทนอยู่
ไอตัวนิวยังอยู่ฝั่งตรงนี้ตรงกล้องห้าตัวกิจก็คือหายไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยท่อเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เตรียมตัวนิวเตรียมตัว
หายไปยัง
ไม่รู้อะต้องทำไงอะเราต้องรอยังไงกับมันก่อน
ปิดรอ
ปิดรอเลยเหรอ
ปิดรอเลย
แล้วก็ไปตรงตุ่มมัน
เฮ้ยนิวตรงเอง นิวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กด
ได้ไหม
โอ้โหแล้วคือพวกเองก็ มากันเยอะกันจัง โอ้ยแล้วกล้องก็ซ่ามากอะ กล้องซ่าแบบโอเคหายละ
ปิดไฟเตียงไหมอ่ะ อ๋อคือ
เฮ้ยแล้ว ไอตัวบนท่อมันยังอยู่อีก
มันต้องปิดไฟก่อนถึงมันจะหายไป
โอ้โหกล้องซ่า
ถ้าปิดไฟกล้องซ่า
กล้องซ่ามาก คือแบบ หิวน้ำอารมณ์มาจากไหน หืม
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
อ๋อ
กับพี่เพื่อนขนาดนี้
ถ้าเราทำทำทำเสร็จแล้วคือเราต้องมาเปิดตรงนี้เว้ย
โอ้กิดกล้องซ่ามากเขาดูอะไรไม่ไหวเลย
งั้นก็ต้องเปิดไฟ
ต้องเปิดไฟไหม
เฮ้อเฮ้อ
เอ๊ะ
นิวเตรียมตรงสวิตช์ไว้ นะอ่ะอ่ะ เอาเกิดอะไรขึ้นนะ เอาแล้วผ่าน เอาผ่านเหรอเฮ้ยนี่เดินเดินเดิน
เดี๋ยวตูด
เอาเราเราต้องไปไหนอะเข้าถึงประตูนะพื้นที่ประตูนะ เราต้องไปตรงไหนอะ ประตูนั้นเหรอ ผ่านแบบงงๆเออเขาปิดประตูก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันมา
กล้องสัมภาษณ์
ประตูแตกแล้วฮะ
ประตูจะไม่แตก
ประตูแตกแล้ว
เออเราเขาว่าเราต้องเดินตรงไปป่ะ เอ้า
เอ้า
ชนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ
เฮ้ยทำไมมันติดอ่ะ เฮ้ยข้างหลังกระพริบแบบนี้ใช่ใช่ไหม
เออ
นั่นไงจริงด้วย
เออเอา
วิ่งหนีครับ
เออ ไม่เอาอย่างนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย เออเอาเฮ้ยใครมายิง
มีคนมาช่วยเราเหรอ
เมื่อกี้มันเสียงยิงปืนเลย
อ๋อเราเรายังมีชีวิตรอดอยู่
หรือมันยิงเรา เอา เอาเฮ้ยมันหายไปเลย มีคนมายิงมันเหรอ
ไม่แปลกนะใครมันจะมายิงเรา
มีคนมาช่วยเรา เอาเดินได้แล้ว
มีคนมาช่วยเราเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะใต้ตอบ
กันชิบหายแล้ว
อะไรไม่มีเวลาแล้ววิ่ง วิ่งอะไรเรา
เปิดสิ
วิ่ง
ต้องหากุญแจ
บางสิ่งบางอย่างเป็นอุปสรรคต่อประตูใครก็ตามที่มีปืนต้องทำ เอาเราต้องเดินกลับเหรอ
เดี๋ยว
มันบอกให้เราไปที่ลิฟต์
เอาเหรอ
เนี่ยไอ้ตรงเนี่ยจุดประสงค์เนี่ย โอ้โหช่วยมาหน่อยสิ
เราไปกันแล้วเนี่ย
เออฮัลโหล ไอ้นั่นมันน่าจะไม่มาแล้วมั้งมันโดนยิงไปอะ
เจ็บน่าดู
เจ็บไปทั้งหัวใจ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปเอ้ย
เอ๊ะ
ไปไปไป ลิฟต์เราอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ทางตามมา
โห เรียกรับมือแบบยากลำบากมากเมื่อกี้
เดี๋ยวมันมีเสียงอะไรเดินตามมาแปลก
เฮ้ยบอกว่าอยู่นี่
เอ้า
ๆตรงนี้
อันนี้ลิฟต์ไม่ใช่เหรอ
รีบอยู่นี่กิจ
ลิฟต์ที่เราปิดคนกันอะ
อยู่นี่
เอ้าอันนี้ก็ลิฟต์นี่
อ๋อหมายถึงลิฟต์อันเนี้ย
มา
โอเค
เปิดละ
วิชาเล่นนี้สอนด้วยว่าควรไปชั้นสี่จะมาชั้นหนึ่ง
ชั้นสองนั่นเอง
นี่ทำไมสะดุดแปลกๆ
โอเคมาแล้ว
อะไรอะ
น่าเสียดายน่าเสียดายอะไรอะน่า
น่าเสียดายอะไรอะ
น่าเสียดายที่ปุ่มชั้นหนึ่งถูกจับ นั่นไม่สำคัญเพราะตอนนี้ปุ่มชั้นใต้ดินใช้ได้ อย่าบอกนะว่าให้เราลงไปใช่ไหม
ชิบหาย
ใครบางคนยิงข่มขู่ เอิมไม่ใช่ละเขาตายแล้วเหรอ ใครอะหมายถึงไอ้ดำปะ
ไอ้ดำนั่นตายแล้วเหรอ
ไอ้ดำ
เขาตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาอะไรเราอยู่สวรรค์อ๋อไม่ใช่สวรรค์
หืม
เอ่อเปิดลิฟต์สิ สอง หนึ่ง จะระเบิดไหมเนี่ย ศูนย์
เจอคิวมีห้องฉันกลัวด้วย
ลบหนึ่ง สวยละ อ๋อเรามาชั้นใต้ดินเหรอ
คุณคุณ
แล้วเรามาทำไมอีก
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเช็คเอง
มีรองเท้าคุณด้วย
อะไรที่นี่น่าขนลุกไม่มีใครอยู่ได้เป็นเวลากี่
งั้นเราก็ต้องรีบไปละ
แล้วผมจะอยู่อ่ะ
เอาเราไม่มีไฟฉายด้วยนิวไปไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เขาจะ
เอาแล้วเขาควร
นี้โอเค
เขาจะ
ตามใครอะ
เห็น
มีอะไร
ต้องมา มันต้องดูของแถวนี้ก่อนไง
ฉันวางของเยอะ
โอ้ย
มันไม่มีเหรอ
ว้าย
ฮะ
มีตัวใหม่
ตัวอะไร
หน้าสีม่วงถนอม
ธานอส แล้วเราต้องทำไงอะ
เขาไปกดเปิดตรงสีเขียวแล้วมันมามองหน้าเขาอะเฮ้ยแต่มันเป็นมิตรนะมันยิ้มแบบไม่น่ากลัว
เอ๊ะเขาเชื่อใจไหนพาเขาไปดูดิ
มันไปแล้ว
อืม
เขาอยู่กับนิวเนี่ยตอนนี้
เทงก็
เขาก็อยู่
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันโผล่อ้าวเฮ้ยมันไม่ทำร้ายเขาเขากดเปิดห้องไปแล้วอะ
อยู่กับฉัน
ไหนเขาไม่เห็นมันเลย
มันวิ่งเข้ามามันอะมันวิ่งไปตรงที่นิวหันไปอะ
เดี๋ยวทางออกอ่ะ
ออกไปจากที่นี่มันบอกอันนี้ทางออกออกไป
ออกแล้ว
เขายังไม่เห็นหน้ามาเลย
เขาเห็นแล้วเมื่อกี้หน้าสีม่วง
เออ หนีไปได้หนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
เฮ้ย
หนีไปแล้วนั่นคือตัวอะไร
ฉันสงสัยว่าใครเป็นคนเดินมา
สงสัยว่า
เออนั่นแหละคนเมื่อกี้ที่เขาเห็นอะเขาสงสัย
อ๋อ
ไอ้ม่วงเหรอ
อืม
ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะง่ายขึ้นเมื่อฉันไป และบางทีฉันอาจจะได้เห็นว่าใครเป็นคนยิงคนคุกคาม เอาละได้เวลาแล้ว
นะคนคุกคาม
คนคุกคามก็คือไอ้ดำนั่นไง
ไอ้ดำนั่นนี่
มันบูลลี่ปะเนี่ย
ได้เวลาแล้ว
ไอ้ดำ
บูลลี่ผีเหรอ อ้าว
เออได้เวลาแล้ว
ตามนั้นคือจบโห ด่านสี่เข้มข้นมาก
โอ้โหจบละ
จบแล้ว
โห
ถือว่าเป็นการ
อุ้ย
เยี่ยมเลย
อาทิตย์ที่
ถือว่าเป็นหนึ่ง
ตบตบครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมมาก
ด่านต่อไปแล้ว